ได้ไปวิ่งกับรองเท้าคู่นี้มาแล้วเรียบร้อยนะครับ เจ้า Takumi Sen 8 นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างและแตกต่างยังไงกับพี่ๆของเขาไม่ว่าจะเป็น Adios Pro 2 นะครับ และก็ตัว Prime X นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังทั้ง 3 คู่นี้เลยนะครับผม สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ TonixTV อีกครั้งนะครับ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังถึงความรู้สึกหลังจากที่ได้วิ่งเจ้ารองเท้าคู่นี้นะครับ เจ้า Adidas Adizero Takumi Sen 8 นะครับผมได้ไปวิ่งมาแล้ว 1 ครั้งถ้วนนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้างและถือโอกาสมาเล่าให้ฟังว่าเจ้ารุ่นนี้เจ้า Takumi Sen 8 เนี่ยแตกต่างจาก Adios Pro 2 แล้วก็ตัว Prime X ยังไงบ้างเผื่อให้ทุกคนไปประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อรองเท้าของตัวเองนะครับ การสวมใส่เนี่ยทั้ง 3 คู่นี้เขาจะมี วิธีการทำตรง heel cup heel counter ที่คล้ายกันหมดเป็นบางๆนะครับ แม้กระทั่งตัว Prime X ที่เป็นตัวสุดของเขาเองเนี่ยก็ยังมีวัสดุที่เป็นบางๆทั้งหมดนะครับ มีการห่อหุ้มตรง ข้อเท้าน้อยมากนะครับ ใส่เข้าไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกถึง ความเบาเท้านะ ส่วนที่รู้สึกว่าหนาที่สุดมีรุ่นเดียวก็คือตัว Adios Pro 2 นะครับ Adios Pro 2 จะมีวัสดุที่นุ่มที่สุดในบรรดา 3 คู่นี้นะครับ ส่วนของหน้าผ้านะ 2 คู่นี้นะครับ เจ้า Prime X กับ Adios Pro 2 เนี่ยจะทำด้วยเทคโนโลยี Celermesh 2.0 นะครับ หน้าผ้าเขาจะเป็นหน้าผ้าที่ โปร่งมากๆนะครับ แห้งเร็วบางแห้งเร็วนะครับ ทั้ง 2 ตัวนะครับ ทั้งส่วนของ Prime X ด้วยนะครับ แต่ส่วนของ Takumi Sen 8 เนี่ย Takumi Sen 8 เนี่ยเขาจะมี Celermesh 2.0 เนี่ย ส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ตอนที่ผมเปิดกล่องตอนแรกก็สังเกตดูว่า มันน่าจะเป็น Mesh หรือ Celermesh 2.0 ของเขานะครับ แค่ส่วนนี้นะครับ แต่ส่วนของตรงนี้เนี่ยเข้าใจว่าเป็น Celermesh นะครับ ไม่ใช่นะ อันนี้จะน่าจะเป็นเหมือนผ้านะครับ เพราะฉะนั้น Takumi Sen 8 จะเป็นรองเท้า รุ่นเดียวนะครับใน 3 รุ่นนี้เนี่ยที่มีหน้าผ้าในส่วนนี้ที่เป็นผ้าปกตินะครับ ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไร ถ้าใครทราบว่าเรียกว่าอะไรเนี่ยยังไงพิมพ์มาบอกด้วยนะครับ แต่ส่วนนี้เนี่ยก็จะไม่ใช่ Celermesh 2.0 เหมือนพี่ๆเขานะครับ ทั้ง 3 รุ่นนี้ก็จะมีเทคโนโลยีเดียวกันนะ จะคล้ายๆกันหมดก็คือจะมีตัวเนี่ยสลิงร้อนที่เขาบอกว่าจะเอาไว้ล็อกข้อเท้านะครับ ต้องขอสารภาพว่าไม่ค่อยชินเท่าไหร่กับเทคโนโลยีของเขานะครับ ใส่เข้าไปแล้วมันจะดูแบบ ไม่ชินเท่าไหร่กับการที่เป็นล็อกข้อเท้าแบบนี้ เพราะว่าปกติผมก็จะชินแบบที่มีวัสดุอะไรอยู่ตรงส่วนนี้นิดหน่อยนะครับ พอมันเป็นโล่งๆอย่างนี้มันก็จะรู้สึกเบาๆเท้าหน่อยนะ ประกอบกับ เจ้า Adios Pro 2 เนี่ยผมซื้อไซส์ใหญ่กว่าไอ้ Takumi Sen 8 กับ Prime X มาครึ่งไซส์นะครับทำให้เวลาวิ่งรู้สึกว่ามันจะหลวมกว่าปกตินิดหนึ่งนะครับ ก็เลยพอคู่สุดท้ายที่เป็นตัว Takumi Sen 8 ก็เลยซื้อไซส์ที่แบบพอดีที่สุดลองมาใส่ดู พอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยสวมใส่เข้าไปสบายแต่ยังรู้สึก โหวงๆตรงนี้นิดนึงอยู่ดีนะครับ ก็ต้องอาศัยในการร้อยเชือกเข้าไปให้แน่นนะครับ แต่เวลาร้อยเชือกเข้าไปแล้วเนี่ยลิ้นเขาจะเป็นลิ้นที่บางๆนะครับ เวลารัดเข้าไปตรงด้านหน้าเท้าตรงส่วนนี้เนี่ยถ้ารัดเข้าไปแน่นมากก็บางครั้งก็จะรู้สึกเจ็บๆก็ต้องรัดคอยรัดให้มันพอดีเป๊ะๆนะครับ ถึงจะไม่ค่อยเจ็บตรงเวลาด้านหน้าเท้าตรงนี้นะครับ แต่พอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยใส่เข้าไปแล้วแบบพอดีนะ เจ้า Takumi Sen 8 เป็นรองเท้าที่ใส่แล้วรู้สึกเบาเท้าที่สุดนะครับ ซึ่งน้ำหนักของ Takumi Sen 8 น้ำหนักไซส์ 8 US ผู้ชายเนี่ยอยู่ที่ 173 กรัมนะครับ ส่วนของตัว Adios Pro 2 เนี่ยไซส์ 8.5 นะครับ US นะครับ หนักอยู่ที่ 224 กรัมนะครับ แต่ถ้าเป็นไซส์ 8 ผมเดาว่าน่าจะประมาณ 210 กว่ากรัมอยู่ดี หนักกว่าตัว Takumi Sen 8 อยู่นิดหน่อยนะครับ แต่ส่วนของเจ้า Prime X นะครับ Prime X เนี่ยไซส์ 8 US ผู้ชายนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 243 กรัมนะ ก็จะหนักขึ้นมาอีก step หนึ่ง ซึ่งเพราะว่าตัวพื้นโฟมเขาจะมากที่สุดในบรรดา 3 คู่นี้นะครับ คู่นี้เป็นคู่แรกที่ได้มาก่อนนะครับ ก็คือตัว Adios Pro 2 นะครับ ที่ผมสั่งมาคู่แรกเลย แล้วก็ติดใจกับโฟม Light Strike Pro ของเขาที่มีความนุ่มความเด้ง มากที่สุดเท่าที่เคยวิ่ง Adidas มาหลังจากนั้นก็มาสั่งตัว Prime X นะครับ ก็ happy นะครับกับโฟมที่หนาๆแบบนี้นะ อันนี้ถ้าใครยังไม่เคยดูก็สามารถกดลิงก์ด้านบน หรือว่าเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของรองเท้าคู่นี้เอาไว้ด้านล่างให้ดูนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าความรู้สึกเวลาวิ่งของ Takumi Sen 8 เป็นยังไงบ้างนะ Takumi Sen 8 เนี่ยพอเราถือรองเท้าทั้ง 2 คู่นี้นะไอ้ Adios Pro 2 หรือว่า Prime X เนี่ยเวลามาถือ Takumi Sen 8 เนี่ยจะรู้สึกได้ว่าเขาเบามากๆนะเป็นรองเท้าที่เบามากนะครับ เหตุผลที่ผมสั่งคู่นี้มาเพราะว่าอยากลองโฟม Light Strike Pro ที่มีความนุ่มของเขาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อยากลองว่าเวลามี Light Strike Pro เนี่ยแล้วมีใส่ Energy Rod เหมือนตัว Adios Pro 2 แล้วพื้นบางลงเนี่ยความรู้สึกจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เวลาวิ่งรองเท้าคู่นี้มันจะรู้สึกเบาๆเท้านะครับ โฟม Light Strike Pro เนี่ยจะให้ความนุ่มอยู่แล้วนะ แต่เวลาวิ่งของ Takumi Sen 8 เนี่ยผมไม่รู้สึกความดีดเด้งเท่ากับตัว Adios Pro 2 นะอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ถ้าใครมีความเห็นต่างไงพิมพ์มาเล่าให้ฟังก็ได้นะครับ คู่นี้เนี่ยจะรู้สึกถึงได้ถึงการรองรับแรงกระแทกที่ดีนะครับ แล้วก็มีความเบาเท้านะ และส่งเราไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วนะครับ รองเท้าคู่นี้มีสไตล์แบบนี้ เพราะว่าพยายามจะกดให้รู้สึกถึงตัว Energy Rod เหมือนกันนะครับ แต่ไม่ค่อยรู้สึกมีการดีดเด้งส่งผ่านตัวแท่งคาร์บอนเท่าไหร่นะครับ แต่รู้สึกได้ว่ารองเท้าคู่นี้ยังมีอะไรรองรับน้ำหนักเราอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ด้วยน้ำหนักที่เบาเนี่ยมันสามารถทำให้เราวิ่งได้เรื่อยๆนะครับ แต่ระยะการทำการของเจ้ารองเท้าคู่นี้ก็คือประมาณ 5 โล 10 โล และ 21 โลนะครับ เดี๋ยวจะลองเอาไปวิ่ง 21 โลดูนะครับ ของ Adios Pro 2 เนี่ย โฟมเขาก็จะหนากว่าเจ้า Takumi Sen 8 อยู่นิดนึงนะครับ มี Energy Rod เหมือนตัว Takumi Sen 8 นะ แต่จะมีโฟมที่หนากว่า Takumi Sen 8 นะครับ อยู่ในระดับหนึ่งเลยนะ ให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ซึ่งจะหนากว่านะครับ เพราะฉะนั้นในการลงเท้าลงไปเนี่ย จะรู้สึกได้ถึงโฟมที่หนากว่า ดีดเด้ง มีความดีดเด้งผ่านตัว Energy Rod รู้สึกได้มากกว่าตัว Takumi Sen 8 นะครับ แต่จะบอกว่าจะรู้สึกหนักเท้ากว่า Takumi Sen 8 อยู่นิดหนึ่งนะครับ ด้วยน้ำหนักเขาที่มากกว่าหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ถ้าอยากได้โฟมที่หนาขึ้นมาหน่อย ก็ลองเลือกคู่นี้ดูนะครับ ตัว Adios Pro 2 นะครับ แต่ถ้าอยากได้ feel แบบสุดๆเลยนะ สุดๆเลยก็คือตัวโฟมของตัว Prime X นะครับ Prime X เนี่ยสังเกตดูว่าโฟมเขาจะหนาหนาที่สุดเลยนะครับ ก็จะได้ Light Strike Pro ที่หนามากๆนะครับ แล้วก็เวลากดเท้าลงไปแล้วเนี่ยรู้สึกได้ถึงความหนานุ่มดีดเด้งของโฟมของเจ้า Prime X เลยนะครับ ผมว่าตัว Prime X วิ่งแล้วสนุกกว่า Adios Pro 2 นะครับ แต่ Adios Pro 2 ก็ยังชอบอยู่นะ แต่ผมคิดว่า Adios Pro 2 ผมอาจจะวิ่งไม่เข้าเท้าเท่ากับตัว Prime X กับ Takumi Sen เพราะว่าเรื่องไซส์ที่ผมซื้อมาใหญ่กว่า นี้ใช้ยาง Continental เหมือนกันนะครับผม ยึดเกาะดีนะครับ แล้วก็อายุการใช้งานเชื่อว่าจะดีอย่างแน่นอนเรื่องยาง Continental หายห่วงนะครับกับ 3 คู่นี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับกับเรื่องราวคร่าวๆของเจ้า 3 คู่นี้นะครับ Takumi Sen 8 Adios Pro 2 แล้วก็ตัว Prime X นะครับ มาเล่าให้ฟังเป็นข้อมูลเผื่อใครจะกำลังมองหารองเท้า Adidas ของตัวเองอยู่นะครับว่าจะเอารุ่นไหนดีนะครับ ถ้าตั้งโจทย์ว่ากำลังมองหารองเท้าน้ำหนักเบาๆนะครับ วิ่ง 5 โล 10 โล หรือว่า maximum ที่ 21 โลเนี่ย ก็ไปดูรองเท้าคู่นี้ได้นะครับ เจ้า Takumi Sen 8 นะครับ แต่คิดว่า น่าจะเหมาะกับประมาณ 5 โลถึง 10 โล ผมว่าอันนี้น่าจะ happy สุดนะครับระยะนี้นะครับกับเจ้ารองเท้าคู่นี้ Takumi Sen 8 แต่ถ้าขยับมาในระยะที่มากขึ้นกว่า 21 โลนะครับผมว่า Adios Pro 2 ก็เป็นรองเท้าที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็จะมีโฟมที่หนาขึ้นมากว่า Takumi Sen 8 อยู่หน่อยนึงนะครับแล้วแต่ก็จะตามมาด้วยน้ำหนักที่มากขึ้นนะครับแต่ถ้าต้องการ ระยะหรือวิ่งมันๆนะวิ่งมันๆนะครับก็จะเป็นคู่นี้นะครับเจ้า Prime X นะ Prime X จะได้ความมันๆหน่อยนะแต่ข้อควรระวังคือ มันจะไม่เหมาะกับ ทางที่ต้องมี U-turn หรือโค้งบ่อยๆเพราะว่าพื้นเขาจะหนาที่สุดนะครับอันนี้เป็นข้อควรระวังของตัว Prime X นอกนั้นรองเท้าเจ้า Prime X เป็นรองเท้าที่วิ่งสนุกดีนะครับถ้าเข้ากับเขาได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหนึ่งนะสำหรับคนที่อยากหารองเท้าตัวสุดๆของตัวเองสักคู่หนึ่งนะครับมาถึงคำถามของคลิปนี้นะครับคำถามของคลิปนี้มีอยู่ว่าระหว่างรองเท้าทั้ง 3 คู่นี้นะครับเจ้า Adidas Adizero Takumi Sen 8 นะครับแล้วก็ตัว Adios Pro 2 หรือว่าตัว Prime X เนี่ยคุณชอบรองเท้าคู่ไหนมากที่สุดนะครับเท่าที่ผมเล่าให้ฟังนะครับโดยผู้ที่ร่วมตอบคำถามเนี่ยมีโอกาสจะได้รับกล่องรองเท้าจาก Keep in Box นะครับผมเป็นกล่องรองเท้าทำจากพลาสติกคุณภาพดีถ้าใครสนใจจะซื้อเนี่ยทักไลน์ด้านหน้าจอนะครับแล้วบอกเขาว่าเป็นผู้ชมจาก TonixTV ยังไงตอบคำถามเข้ามาได้เลยนะครับผมอย่างนั้นประมาณนี้เท่านี้ก่อนนะครับขอให้ทุกคนสุขภาพดีมีความสุขในทุกๆวันแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปครั้งหน้าครับสวัสดีครับ